สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่ากล้องระดับค่ะกำลังขยายเท่ากันต่างกันยังไงคะ ค่ะ จะสังเกตได้ว่านอกจากราคานะคะที่แตกต่างกันแล้วทำไมกล้องระดับที่กำลังขยายเท่ากันถึงต่างกันนะคะ ข้อแรกค่ะ จะแตกต่างกันที่รูปทรงนะคะ สียี่ห้อแล้วก็แบรนด์หรือว่าวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะคะ ข้อสองนะคะจะเป็นค่าความละเอียดในการทำระดับในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ จะสังเกตได้ว่ากล้องแต่ละตัวนะคะ จะมีค่าความละเอียดในการทำระดับที่แตกต่างกันนะคะ ค่ะสำหรับข้อสามนะคะ ขนาดความกว้างของภาพนะคะ จะสังเกตได้ว่ากล้องที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ที่มากกว่านะคะ จะทำให้มองเห็นภาพได้กว้างกว่านะคะ แล้วก็สี่ค่ะ การมองเห็นภาพระยะใกล้สุดนะคะ ค่ะสำหรับกล้องที่มีราคาสูงนะคะ ก็จะทำให้มองเห็นภาพระยะใกล้สุดได้ใกล้กว่ากล้องที่มีราคาถูกนะคะ ที่จะมองเห็นภาพระยะใกล้สุดได้ไกลออกไปค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงานของลูกค้านะคะ ว่าต้องการการมองเห็นในระยะใดค่ะ เห็นไหมคะ กล้องที่มีกำลังขยายเท่ากันนะคะ สเปคและอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แล้วก็หน้างานของลูกค้านะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเยี่ยมชมตัวกล้องนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเราค่ะตั้งอยู่ในโครงการวิสโซ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ หรือแอดไลน์เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะคะ ที่ แอส ไอ เก้า เก้า แปด พี หนึ่ง ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ